คุณมาลัยทิพย์คุณอยู่ตรงไหนอะบ้านของคุณอยู่ตรงไหนถนนอะไร
อยู่อยู่ถนนเกษมวันค่ะซอยเกษมวันเลยถนนเกษมวันนี่แหละค่ะ
เกเกษมวันซอยเท่าไหร่
เอ่อมันไม่เป็นซอยค่ะมันมันมันเป็นซอยตันอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันเป็นถนนเกษมวันเลยค่ะ
อ่าอ่า เกษมวันทางเท้ามีปัญหายังไงที่ว่ามีปัญหายังไง
ค่ะ ทาง ทางเท้ามันก็ถนนมันก็แคบอยู่แล้วแต่ว่าทางเท้าน่ะตามปกติฟุตบาทเขาให้คนเดินแต่ว่าเขาทำเขาไม่ให้คนเดินเขาทำเป็นเนื้อที่ ออกมายื่นออกมาแล้วก็ ปลูกต้นไม้กระถางต้นไม้เต็มกันหมดเลยค่ะ แล้วทำ
อืม
หลังคา อันนี้ออกมายื่นออกมากันเต็มหมดเลยล่ะค่ะ
เขาเขาทำภูมิทัศน์ให้สวยหรือเปล่าครับให้สวยงามหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่ค่ะทำเป็นเนื้อที่จับจองของตัวเองออกมาเลยค่ะยื่นออกมากันหมด
อ๋อไม่ไม่ใช่ว่าเทศบาลทำนะแต่ชาวบ้านที่อยู่ริมทางใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อไปต่อเติมกันทำยึดครองพื้นที่ทางเท้าโอเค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 
ค่ะ ค่ะค่ะตรงนี้แหละค่ะอยากให้
อืม
ดูให้หน่อยจัดการให้หน่อยเพราะว่าเวลารถเราจะออกต้นไม้มันก็บังทางค่ะ
อืมกี่หลังคาเรือนอ่ะที่ทำอย่างนั้นที่กี่หลังคาเรือนที่เป็นอย่างนั้น
เวลาเราจะเลี้ยวออกอย่างนี้ ก็ แทบแทบทุกหลังคาค่ะที่ติดถนนน่ะ
อ๋อโอเคโอเคท่านจิรชัยพอทราบปัญหาไหมครับท่านครับ
เออ
อ๋อครับผมเอ่อถ้าพูดถึงตอนนั้นก็นึกออกพอดีพอดีเอ่อในส่วนนั้นพอดีได้ผ่านไปพอดีศูนย์อพยพของเราก็ไปอยู่รอบๆวัดแสนสำราญด้วยตรงนั้น
ค่ะมันเป็นก่อนหน้านั้นค่ะ
และข้าง
อ๋อ
ตรงด้านถนนเกษมวันตรงนั้นผมนึกภาพออกอยู่เมื่อกี้ก็เออได้ผ่านไปก็เห็นอยู่ก็คือคงจะต้องไปจัดระเบียบเท่านั้นเองครับก็คือในในส่วนนั้นนี่เป็นแผงเป็นแผงที่ชาวบ้านเขามาเอ่อประกอบการคงจะเป็นจริงๆเป็นเนื้อที่ของทางวัดแสนสำราญแล้วก็ทำปลูกเป็นแผงลอยเพื่อที่จะให้ผู้คนเขาเขาได้ค้าได้ขายแต่ทีนี้เท่า
ครับ ครับ
มัน
ที่ดู
อืม
ก็คือประกอบการนั้นนั้นเขาก็อยู่ในแผงของเขาแต่ที่ ต้นไม้กระถางต้นไม้นั่นเขาปลูกกันแล้วมาวางอยู่ริมทางเท้าผมก็เห็นอยู่ว่าเออมันน่าจะต้องไปจัดระเบียบแต่ในส่วนหนึ่งที่ยื่นหรืออะไรที่ผมคิดว่าเดี๋ยวทางทางเทศบาลไปพูดคุยกับเขาขอความร่วมมือเขาก็น่าน่าจะเป็นไปได้เออบังเอิญว่าผมได้ผ่านไปพอดีศูนย์อพยพของเราอยู่รอบๆทางวัดแสนสำราญ
ครับ อืม อ๋อพอเห็นอยู่นะท่านนะ
ก็อยู่ด้านถนนถนนตรงส่วนนั้นอีกส่วนหนึ่งด้วยทีนี้มีทั้งศูนย์อพยพด้วยแล้วก็มีแล้วเขาขายของตรงแผงลอยไม่ค่อยเป็นระเบียบแล้วก็มีตรงทางเท้านี่ก็จะปลูกต้นไม้คือส่วนใหญ่มักจะปลูกต้นไม้เป็นกระถางต้นไม้แล้วมาปลูกอยู่หน้าบ้านตัวเองก็จริงแต่ว่าวางนะมาวางอยู่ริมทางเท้ามันเลยทำให้การสัญจรคงจะมีปัญหามีอุปสรรคอยู่เพราะนั้นก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบครับก็ถูกแล้วครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงจะ
ครับ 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 ครับ
หลังจากสถานการณ์เรียบร้อยแล้วก็คงจะไปพูดคุยล่วงหน้าแล้วก็อาจจะได้ปรับถือโอกาสได้ปรับภูมิทัศน์ใหม่แล้วก็ขอความร่วมมือกับชาวบ้านตรงนั้นคิดว่าก็เขาน่าจะให้ความร่วมมือครับเพราะว่าเป็นกระถางต้นไม้และในส่วนที่เขาเขาค้าขายที่มันมันมันล้ำเข้ามาหรือทำหลังคาอะไรที่ยื่นเข้ามานี่เราอาจจะอาจจะขอให้เขาปรับปรุงได้นะครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่ก็ส่วนใหญ่มันก็ถนนเส้นนั้นก็ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับแต่มันถ้ามันไม่ไม่เป็นระเบียบแล้วก็ควรจะต้องจัดระเบียบก็ถูกต้องที่ที่ที่เขาให้ให้ข้อมูลมานะครับ
อืม ครับ